สวัสดีทุกคน ขอบใจที่มานะ <coughs> ฉันชื่อว่ารอแร็กซ์ฉันเป็นตัวแทนของต้นไม้ และฉันขออนุญาตกล่าวอะไรสักเล็กน้อย เรื่องราวที่เธอกำลังจะได้ดู มันเป็นเรื่องจริง ฉันเอาหัวเป็นประกัน การ์ตูนเรื่องนี้มีอะไรมากกว่าที่เห็น ฉะนั้นโปรดตั้งใจดู เมื่อฉันเริ่มเปิดฉากหรู ขอเปิดตัวใน Thneedville เมืองที่ว่าใช้กันแต่พลาสติกและของปลอม ชาวเมืองก็ชอบเป็นงั้นซะอีก เป็นเมืองที่ไร้ธรรมชาติ ไม่มีต้นไม้จริงเลยสักต้น พวกเขาเป็นอะไรกันเนี่ย Music มา เชิญชม คุณปู่โลแร็กซ์มหัศจรรย์ป่าสีรุ้ง
ฐานนั้นก็ใช้แค่เก้าสิบหกก้อน
เราก็เลยซื้อเอาสร้างมาด้วยเจ้าเครื่องนี้
เราไม่เห็นสนใจ
แค่ออกมาว่ายน้ำก็เรียกแสงได้
ทุกเรื่องรวมลานจอดรถที่ประธาน
ฉันเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน
ชีวิตมี
แต่อยู่ในแดนสวรรค์นั่นไง
จะเป็นอย่างนี้เรื่อยไป
Oh yeah.
เรารักชีวิตที่นี่ไงได้ชีวิตที่นี่ไงพร้อมชีวิตที่นี่ไง
ลาลา
เธอต้องใจ